หญิงสาวในชุดเจ้าสาว ท่ามกลางแสงจันทร์สลัวที่สาดส่องผ่านม่านหมอกเหนือผืนน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ำคืนอันเงียบสงบกลับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่เงียบๆริมท่าเรือเก่าแก่ที่ถูกลืมเลือนเสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นไม้ผุพังดังก้องกังวานในความมืดมีเพียงเสียงนั้นที่บอกให้รู้ว่ามีชีวิตอยู่ตรงนั้น หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่คนเดียวใต้แสงไฟวอร์มขาวที่กระพริบเหมือนจะดับทุกข์เมื่อเธอสวมชุดเจ้าสาวสีขาวสะอาดตาแต่ชุดกลับเปื้อนเลอะเป็นคราบแดงคล้ำราวกับเลือดเส้นผมดำยาวของเธอปลิวไสวตามแรงลมลมหายใจเย็นเยือกของเธอแผ่วเบาราวกับเป็นเพียงเงาของวิญญาณที่ยังไม่ไปเกิด ผู้คนละแวกนั้นต่างรู้จักเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจ้าสาวริมท่าไม่มีใครกล้าเดินผ่านบริเวณนั้นในยามค่ำคืนพวกเขาว่ากันว่าเธอรอใครบางคนที่ไม่เคยกลับมาและทุกครั้งที่นาฬิกาตีบอกเที่ยงคืนเธอจะปรากฏตัวพร้อมสายตาเศร้าโศกที่จ้องมองไปยังแม่น้ำกว้าง เมื่อสิบห้าปีก่อนมีข่าวใหญ่ว่าเกิดอุบัติเหตุเรือระเบิดกลางแม่น้ำในคืนวันแต่งงานเจ้าบ่าวของหญิงสาวหายสับสูญไม่มีร่างไม่มีร่องรอยเธอรออยู่ที่ท่าน้ำวันแล้ววันเล่ากระทั่งวันที่เธอกระโดดลงไปในแม่น้ำพร้อมชุดเจ้าสาวที่เธอใส่ในวันนั้นและไม่เคยมีใครพบเธออีก แต่เมื่อไม่นานมานี้กล้องวงจรปิดจากโรงแรมใกล้ท่าน้ำจับภาพบางอย่างไว้ได้ภาพของหญิงสาวชุดขาวที่เดินผ่านถนนเงียบในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีไม่มีหน้าไม่มีเงาและไม่มีเสียงฝีเท้าเธอเดินตรงไปยังท่าน้ำหยุดยืนมองน้ำที่นิ่งสงบแล้วหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่จริง นักข่าวหลายสำนักเริ่มสนใจมีการส่งทีมเข้าไปสำรวจในพื้นที่แต่พวกเขากลับพบกับบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้เทปบันทึกเสียงที่มีเสียงกระซิบว่าเขาสัญญาว่าจะกลับมาและรอยเท้าชุ่มน้ำที่ปรากฏอยู่ทุกคืนตรงจุดเดิมไม่มีที่มาไม่มีปลายทางในค่ำคืนหนึ่งนักเล่าเรื่องลึกลับผู้หนึ่งนามว่าอภินันท์ได้ตัดสินใจลงพื้นที่ด้วยตนเองเขานำกล้องอินฟราเรดและเครื่องจับพลังงานวิญญาณไปด้วยเขาเดินไปยังท่าเรือในเวลาที่ทุกคนเตือนว่าไม่ควรอยู่เที่ยงคืน เมื่อเขาก้าวเข้าไปยังบริเวณนั้นทุกสิ่งเงียบสงัดแม้แต่เสียงลมหรือแมลงก็หายไปอากาศเหมือนหยุดนิ่งและทันใดนั้นกล้องของเขาก็เริ่มสั่นเสียงซ่าในเครื่องบันทึกดังขึ้นและแสงไฟกระพริบรุนแรง เขาเห็นเธอหญิงสาวในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ริมท่าน้ำเธอไม่ขยับไม่หันมาแต่จู่ๆเธอก็ยกมือขึ้นช้าๆชี้ไปยังเรือไม้เก่าที่ผูกอยู่ในเงามืดของสะพานขึ้นเรือเสียงของเธอเย็นเยือกราวกับกระซิบจากใต้ผิวน้ำอภินันท์ลังเลแต่แรงดึงดูดบางอย่างทำให้เขาก้าวเข้าไปใกล้ เรือลำนั้นดูเหมือนจะผุพังไปแล้วแต่เมื่อเขาก้าวขึ้นมันกลับมั่นคงราวกับสร้างใหม่เสียงหวีดลมพัดผ่านราวกับเป็นเสียงกรีดร้องที่ถูกกดทับมานานนับปีและทันใดนั้นเรือก็เริ่มเคลื่อนตัวเองไปกลางแม่น้ำช้าๆน้ำรอบตัวเริ่มเปลี่ยนสีกลายเป็นสีดำสนิทอภินันท์พยายามหยิบกล้องขึ้นมาแต่ไม่มีอะไรทำงานได้อีกเขาหันไปหาเธอที่ยังยืนนิ่งแต่ตอนนี้เธอหันหน้ามามองเขาดวงตาของเธอว่างเปล่าไม่มีรูม่านตาและเลือดไหลเป็นสายจากขอบตาทั้งสองข้าง คุณคือคนที่เขาส่งมาใช่ไหมเสียงเธอแผ่วเบาแต่กลับดังก้องในหัวเขาเขาบอกว่าจะมีคนหนึ่งตามหาความจริงและคนคนนั้นต้องอยู่กับฉันจนกว่าจะถึงเวลา อภินันท์รู้สึกเหมือนหัวใจกำลังหยุดเต้นเสียงของหญิงสาวก้องสะท้อนอยู่ในหัวเหมือนเสียงสะท้อนในถ้ำลึกทั้งที่ริมฝีปากของเธอแทบไม่ขยับเขาไม่สามารถละสายตาจากดวงตาว่างเปล่าคู่นั้นได้เลย มันเหมือนกับดึงเขาเข้าไปในห้วงลึกของความทรงจำบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้ว่ามีอยู่เขารู้สึกวูบไหวเหมือนจิตสำนึกกำลังจะหลุดลอยออกจากร่างแต่ก็ถูกบางสิ่งรั้งไว้ไม่ใช่เธอไม่ใช่พลังเหนือธรรมชาติแต่มันคือความอยากรู้ความกระหายในความจริงที่ฝังอยู่ในหัวใจของเขามาตลอดชีวิตในฐานะนักเล่าเรื่องลี้ลับ เขาเอ่ยเสียงสั่นเครือเขาคือใครทำไมผมถึงต้องมาอยู่ที่นี่กับคุณ หญิงสาวเงียบไปชั่วครู่แล้วจู่ๆเธอก็เดินไปนั่งลงตรงหัวเรือท่าทางสงบนิ่งแต่แฝงไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้บรรยากาศรอบข้างหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิมเขาเป็นเจ้าบ่าวของฉันเธอกล่าวเบาๆน้ำเสียงเต็มไปด้วยความโหยหาเขาสัญญาว่าจะกลับมาในวันที่เราจะแต่งงานกันใหม่หลังจากสงครามจบแต่เขาไม่เคยกลับมา อภินันท์ขมวดคิ้วสงครามคุณหมายถึง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เธอกระซิบเบาๆแต่ชัดเจนราวกับสะกดวิญญาณเขาตกใจรู้ทันทีว่าหญิงสาวตรงหน้าไม่ใช่แค่คนที่ตายไปไม่นานแต่เป็นเงาวิญญาณที่อยู่มานานกว่าแปดสิบ ปี ลมหนาวกรรโชกแรงจนผืนน้ำแตกกระจายเป็นระลอกเขาเริ่มมองเห็นเงาร่างผู้คนลอยผ่านผิวน้ำบางคนอยู่ในชุดทหารบางคนอยู่ในชุดเจ้าสาวเหมือนเธอพวกเขาไม่ส่งเสียงไม่สบตาราวกับภาพสะท้อนในกระจกที่ไม่มีตัวตนจริง แล้วคุณทำไมถึงยังอยู่ที่นี่เขาถามเบาๆหญิงสาวไม่ตอบทันทีเธอก้มหน้ามองผืนน้ำแล้วกล่าวช้าๆว่าเพราะฉันสัญญากับเขาว่าจะรอจนกว่าเขาจะกลับมาแม้ว่าเวลาจะหยุดเดินแม้ว่าฉันจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปฉันก็จะรอ ทันใดนั้นเสียงเรือกระแทกบางสิ่งใต้ท้องน้ำดังขึ้นราวกับชนกับอะไรที่แข็งและหนักเรือโคลงเคลงอภินันท์รีบจับขอบเรือไว้เขาก้มลงมองน้ำเห็นเงาดำขนาดใหญ่ค่อยๆลอยขึ้นจากเบื้องล่างมันคือซากเรือเก่าเรือที่เคยจมในอดีต หญิงสาวยืนนิ่งสายตาของเธอเปล่งประกายวาวว่าเป็นสีเงินจางๆเรือของเขาเธอกระซิบเขาอยู่ตรงนั้น ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากทิศทางที่เรือเก่าลอยขึ้นเสียงเหมือนชายหนุ่มวัยรุ่นหัวเราะแบบคนที่เพิ่งได้ยินเรื่องตลกบางอย่างเสียงนั้นไม่เหมาะกับบรรยากาศรอบตัวแม้แต่น้อยมันเยือกเย็นและเต็มไปด้วยอะไรบางอย่างที่ทำให้อภินันท์รู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูก เขาหันไปมองแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอยังรออยู่เหรอนานขนาดนี้ยังไม่เบื่ออีกหรือไง เสียงนั้นกล่าวขึ้นอีกครั้งคราวนี้ชัดเจนราวกับพูดอยู่ข้างๆหูของเขาหญิงสาวเริ่มสั่นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาเขาเขากลับมาแล้วเหรอ เธอถามเสียงสั่น เสียงนั้นหัวเราะอีกไม่หรอกฉันไม่เคยไปไหนฉันก็แค่ไม่ได้เลือกที่จะมาให้เธอเห็นจนกว่าฉันจะพร้อม นายสัญญาแล้วว่านายจะกลับมาเธอกรีดเสียงราวกับสะสมความเจ็บปวดมานานนับทศวรรษฉันรออยู่ทุกคืนฉันไม่ไปเกิดไม่หลับไม่ฝันเพราะคำสัญญานั้น คำสัญญาเสียงนั้นเริ่มเปลี่ยนไปเป็นเสียงแหบต่ำเหมือนเสียงคนกำลังขาดอากาศหายใจฉันตายไปแล้วตายเพราะเธอไม่ฟัง ฉันบอกให้เธอรอแต่เธอกลับมาที่นี่เธอทำให้ฉันต้องอยู่ตรงนี้ไปตลอดกาล จู่ๆเรือทั้งลำสั่นสะเทือนแรงขึ้นน้ำกระเด็นสาดขึ้นมาเป็นสายล้อมรอบอภินันท์เขาหันไปมองหญิงสาวอีกครั้งเธอยืนแข็งทื่อแต่คราวนี้ดวงตาเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทไม่มีความอ่อนโยนหลงเหลือ เขาโกหกเธอกล่าวเสียงเย็นเขาไม่เคยคิดจะกลับมาเขาแค่กลัวที่จะเจอฉันอีกเพราะความลับที่เขาเก็บไว้ความลับที่ฝังอยู่ใต้แม่น้ำนี้ อภินันท์เริ่มสั่นเขาพยายามจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่แล้วมือของหญิงสาวก็ยื่นมาจับข้อมือเขาแน่นเธอจ้องเขาด้วยสายตาราวกับเขาคือกุญแจที่จะปลดล็อกความจริงทั้งหมดนายต้องเห็นด้วยตา ก่อนที่เขาจะทันพูดอะไรร่างของเขาถูกกระชากลงจากเรือสู่ความมืดที่อยู่เบื้องล่างใต้น้ำที่เย็นเยือกแต่กลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบเสียงหัวเราะและเศษสภาพความทรงจำที่เขาไม่เคยเป็นเจ้าของแต่กลับรู้สึกราวกับเคยสัมผัสมาแล้วหลายครั้งนัก ความเย็นของสายน้ำรัดรึงร่างกายอภินันท์ราวกับเถาวัลย์จากโลกลี้ลับเขาไม่อาจหายใจไม่อาจขยับมีเพียงสติที่ยังดำรงอยู่ท่ามกลางม่านน้ำสีดำสนิทที่ปกคลุมทุกทิศทางเสียงกระซิบมากมายยังคงล้อมรอบเขาบ้างฟังดูโหยหาบ้างกลับแฝงด้วยโทสะเสียงหนึ่งแหลมสูงกรีดแผ่วที่ข้างหูเธอเห็นแล้วใช่ไหม ความจริงทั้งหมดอยู่ที่นี่ ภาพปรากฏขึ้นตรงหน้าราวกับม่านน้ำเปลี่ยนเป็นฉากภาพยนตร์เรื่องยาวเขาเห็นชายหนุ่มในชุดทหารเรือไทยในยุคสงครามโลกครั้งที่สองยืนอยู่บนเรือไม้ขนาดเล็กชายหนุ่มคนนั้นหน้าตาละม้ายคล้ายเขาในวัยหนุ่มจนน่าตกใจข้างกายเขามีหญิงสาวในชุดไทยประยุกต์สีขาวนวลมือของทั้งสองจับกันแน่นสีหน้าเต็มไปด้วยความรักและหวัง แต่แล้วภาพกลับเบลอและเปลี่ยนเป็นฉากแห่งความโกลาหลเรือที่เคยแล่นอย่างสงบกลับตกอยู่ใต้แรงระเบิดกลางแม่น้ำเสียงหวีดร้องเสียงเปลวเพลิงเสียงไม้แตกกระจายชายหนุ่มถูกแรงระเบิดซัดตกน้ำส่วนหญิงสาวเธอยังคงอยู่บนเรือร้องเรียกชื่อเขาเสียงของเธอขาดห้วงแต่ดังก้องสะท้อนในจิตใจอภินันท์เหมือนเคยได้ยินมาก่อน ภาพสุดท้ายก่อนจะดับวูบคือใบหน้าหญิงสาวเปื้อนเลือดยืนอยู่ริมท่าน้ำดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสับสนไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือตายไปแล้ว และในทันใดนั้นอภินันท์ตระหนักได้ สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่ภาพจากอดีตแต่เป็นความทรงจำของคนที่ยังไม่ไปเกิดหรือบางทีอาจเป็นของเขาเอง เขาพยายามตะเกียกตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำที่มืดมนแต่แรงบางอย่างกลับฉุดเขาไว้มือเย็นเฉียบโอบรัดข้อเท้าเขาแน่นเขาก้มลงมองใต้นั้นคือร่างของชายหนุ่มในชุดทหารเรือใบหน้าเหมือนเขาอย่างกับกระจกสะท้อนน้ำตาไหลจากดวงตาที่ปิดอายุความจริงยังไม่สิ้นสุดเสียงนั้นพูดผ่านกระแสน้ำโดยที่ริมฝีปากไม่ขยับเจ้าสาวของฉันยังรอใครบางคนที่จะพาเธอไปจากที่นี่และคนนั้นคือเจ้า อภินันท์รู้สึกเหมือนโดนสายฟ้าฟาดกลางใจทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกันเป็นเส้นตรงบางส่วนในจิตใจเขาตื่นขึ้นความฝันที่เคยเห็นมาตั้งแต่เด็กหญิงสาวในชุดเจ้าสาวที่ร้องไห้ริมแม่น้ำคำกระซิบแปลกๆที่ดังในยามค่ำคืนและความรู้สึกคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดกับเสียงน้ำกระทบมันไม่ใช่ความบังเอิญเขาอาจจะเป็นภพชาติใหม่ของชายหนุ่มคนนั้นหรือบางทีเขาไม่เคยตายจริงๆแต่กลับติดอยู่ในวัฏจักรอันเป็นนิรันดร์นี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จู่ๆมือของใครบางคนก็ดึงเขาขึ้นสู่ผิวน้ำราวกับแรงมหาศาลที่โอบเขาไว้อากาศเย็นปะทะใบหน้าขณะที่เขาผงะขึ้นมาจากแม่น้ำหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้าเขากลับมาอยู่บนเรืออีกครั้งหญิงสาวในชุดเจ้าสาวยืนอยู่เบื้องหน้าใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาแต่แฝงด้วยรอยยิ้มบางๆที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน คุณจำได้แล้วเธอกล่าวคุณคือเขาไม่ใช่เพียงผู้สืบทอดหรือผู้มาเยือนแต่คือเขาคือเจ้าบ่าวของฉันในอดีตชาติ อภินันท์นิ่งอึ้งความทรงจำยังคงปะติดปะต่อเขาไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเพียงภาพหลอนแต่หัวใจของเขากลับเต้นแรงราวกับยอมรับสิ่งนั้นโดยไม่ต้องพิสูจน์ใดๆถ้าอย่างนั้นคุณยังต้องการให้ผมอยู่ที่นี่หรือ เขาถามเสียงแผ่วหรือต้องการให้ผมพาคุณไปจากที่นี่ หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้ มือเย็นของเธอแตะที่อกของเขาเบาๆฉันต้องการหลุดพ้นแต่การหลุดพ้นของฉันขึ้นอยู่กับการให้อภัยและการยอมรับความจริง แสงสีทองเรืองรองค่อยๆปรากฏรอบตัวเธอความมืดที่เคยปกคลุมแม่น้ำเริ่มจางหายเสียงกระซิบเริ่มเงียบลงเหลือเพียงความเงียบสงบที่แท้จริงน้ำกลับมาใสราวกับแม่น้ำเจ้าพระยากำลังชำระล้างเรื่องราวทั้งหมดที่ฝังอยู่ในกาลเวลา ถ้าเธอพร้อมอภินันท์พูดช้าๆพลางยื่นมือไปหาเธอเราจะไปจากที่นี่ด้วยกันไม่ว่าจะต้องผ่านอะไรอีกกี่ชาติภพก็ตาม หญิงสาวยิ้มน้ำตาไหลอาบแก้มขณะที่มือของเธอเอื้อมมาจับมือเขา และในขณะที่มือของทั้งสองสัมผัสกันนั้นเองท้องฟ้าเหนือแม่น้ำก็แปรเปลี่ยนแสงสว่างบางอย่างราวกับแสงแรกของรุ่งอรุณพุ่งขึ้นจากใจกลางแม่น้ำเสียงคล้ายระฆังโบราณดังขึ้นจากส่วนลึกของสายน้ำพร้อมกับเสียงเรือเก่าใต้ท้องน้ำที่เริ่มเคลื่อนตัว เสียงระฆังโบราณที่ดังขึ้นจากใต้แม่น้ำเจ้าพระยาไม่เพียงแต่สั่นสะเทือนผืนน้ำหากแต่ยังปลุกจิตวิญญาณที่เคยหลับไหลให้ตื่นขึ้นราวกับช่วงเวลานั้นเป็นจุดเปลี่ยนผ่านระหว่างอดีตและปัจจุบันระหว่างความฝันและความจริงระหว่างความรักที่ไม่สมบูรณ์กับการหลุดพ้นที่งดงาม อภินันท์ยืนนิ่งอยู่บนเรือมือยังจับกับหญิงสาวในชุดเจ้าสาวที่ตอนนี้ไม่ใช่เพียงเงาวิญญาณแต่เป็นสิ่งมีชีวิตจากอีกมิติที่แสงสว่างสามารถสัมผัสได้แสงนั้นอาบไล้ร่างของเธอช้าๆราวกับแต่งแต้มด้วยดวงตะวันจากโลกหน้ากระโปรงยาวของชุดเจ้าสาวพลิ้วไหวในลมที่ไม่มีใครรู้ว่าพัดมาจากทิศใด ผิวของเธอเปล่งประกายเหมือนน้ำค้างในยามรุ่งสางเส้นผมดำสนิทกลับมีเงาทองสะท้อนแสง ทุกชาติภพที่เราพลัดพรากจบลงที่ตรงนี้แล้วใช่ไหมเธอกล่าวเบาๆน้ำเสียงสั่นแต่มั่นคง อภินันท์พยักหน้าโดยไม่ต้องใช้คำพูดใดๆความรู้สึกภายในล้นทะลักจนถ้อยคำกลายเป็นสิ่งไม่จำเป็นเขารู้ดีว่าเรื่องราวทั้งหมดเสียงกระซิบความฝันแรงดึงดูดปริศนาและความคุ้นเคยอย่างไม่มีเหตุผลล้วนมีคำตอบเดียวกันคือความรักที่ไม่เคยตายแม้เวลาจะกลืนกินทุกสิ่ง ทันใดนั้นเรือเก่าที่จมอยู่ใต้แม่น้ำค่อยๆโผล่พ้นผิวน้ำอย่างสง่างามมันไม่ได้ผุพังหรือแตกหักอีกต่อไปหากแต่กลับกลายเป็นเรือเจ้าสาวที่สวยงามตระการตาเสากระโดงประดับผ้าแพรสีขาวปริสวัยแสงสีทองส่องประกายจากภายในลำเรือราวกับเรือนำทางวิญญาณสู่โลกหน้า เสียงดนตรีโบราณดังขึ้นจากทุกทิศทางเสียงขลุ่ยเสียงซอเสียงปี่บรรเลงเพลงแต่งงานโบราณที่ห่างหายจากโลกนี้ไปนานแสนนานผู้คนที่เคยล่องลอยอยู่ในแม่น้ำวิญญาณในชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวทหารและหญิงชราต่างลืมตาขึ้นมาอย่างสงบไม่มีความเศร้าหรือโกรธแค้นเหลืออยู่ในสายตาของพวกเขาอีกต่อไป หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตาก่อนจะค่อยๆก้าวขึ้นไปบนเรือโบราณลำนั้นอภินันท์ยื่นมือไปจับเธอไว้ทันทีผมจะได้พบคุณอีกไหมเขาถามเสียงแผ่ว เธอหันกลับมาดวงตาเปล่งแสงนุ่มนวลดั่งแสงดาวหากหัวใจเรายังผูกพันกันแม้แต่เวลาเองก็ไม่อาจพรากเราได้แล้วเธอก็โน้มตัวมาสัมผัสหน้าผากเขาเบาๆเป็นการอำลาที่เต็มไปด้วยความรักและคำสัญญาที่ไม่ต้องเอื้อนเอ่ย เรือโบราณเริ่มล่องออกจากท่าเสียงดนตรียังคงดำเนินต่อไปผิวน้ำเปิดออกเป็นทางราวกับต้อนรับการเดินทางของขบวนเจ้าสาวสู่อีกภพหนึ่งแสงสว่างที่ห่อหุ้มเรือลำนั้นค่อยๆสว่างจ้าจนไม่อาจมองเห็นสิ่งใดได้อีก แล้วทุกอย่างก็เงียบ แม่น้ำเจ้าพระยากลับมาสงบเช่นเดิมไม่มีเรือไม่มีหญิงสาวไม่มีเสียงดนตรีมีเพียงอภินันท์ที่ยืนอยู่บนเรือเล็กลำเดิมใบหน้าเขาเปียกน้ำแต่ดวงตากลับสว่างไสวราวกับเห็นโลกในมุมที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เขานั่งลงช้าๆมือยังกำวัตถุชิ้นหนึ่งที่เพิ่งพบใต้ผืนน้ำแหวนทองเก่าแก่มีสลักคำว่าจนกว่าชีวิตจะหาไม่ตัวอักษรซีดจางแต่ยังชัดพอให้มองเห็น เมื่อกลับมาบนฝั่งอภินันท์ไม่เคยเล่าเรื่องนี้กับใครอย่างตรงไปตรงมาเขาไม่ต้องการให้มันกลายเป็นเพียงเรื่องผีที่ถูกพูดถึงอย่างผิวเผินในรายการของเขาแต่แทนที่เขานำแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์นั้นสร้างสารคดีเรื่องหนึ่งเรื่องราวของความรักเหนือกาลเวลาความเสียสละและคำมั่นสัญญาที่ไม่เคยสูญสลาย สารคดีชุดนั้นมีชื่อว่าเจ้าสาวแห่งแม่น้ำและทันทีที่เผยแพร่บนช่อง YouTube ของเขามันก็กลายเป็นคลิปไวรัลในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผู้คนหลั่งไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคนบอกว่าเคยฝันถึงหญิงสาวชุดเจ้าสาวริมแม่น้ำบางคนอ้างว่าได้ยินเสียงเพลงล่องลอยในยามค่ำคืนบางคนเพียงแค่ร้องไห้เงียบเพราะรู้สึกเหมือนสัมผัสอะไรบางอย่างในหัวใจที่ไม่เคยมีคำอธิบายมาก่อน อภินันท์นั่งอ่านความคิดเห็นเหล่านั้นในค่ำคืนหนึ่งขณะที่เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเบาๆเหมือนเสียงกระซิบแผ่วจากอีกฟากของเวลาเขายิ้มแล้วมองไปยังแหวนทองซึ่งวางอยู่หน้าจอ และในวินาทีนั้นเองกล้องถ่ายวิดีโอของเขาที่ปิดอยู่กลับเปิดขึ้นมาเองภาพเบลอๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอเป็นหญิงสาวในชุดเจ้าสาวยืนยิ้มให้กล้องริมฝีปากขยับช้าๆราวกับเอ่ยคำว่าขอบคุณ แสงสีทองวาบขึ้นอีกครั้งก่อนที่ภาพทุกอย่างจะดับวูบเหลือเพียงความเงียบและหัวใจของผู้ชายคนหนึ่งที่รู้ดีว่าบางความรักไม่ต้องการคำอธิบาย บางความรักไม่ต้องการการครอบครอง บางความรักแค่ได้ส่งเธอกลับบ้านก็เพียงพอแล้ว